สีขาวครับเปิดฉากกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีขาวจึงเดินเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวจึงขึ้นม้าเป็นม้าโยงซ้าย ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นไปรับ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินขุนหลบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงถอยโคนมารับ สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวกดเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงเอาเม็ดถามต่อ สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้ม้าโต้ตอบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงกินอีก สีขาวกินโต้ตอบ สีแดงทิ่มสวน สีขาวจึงทิ่มผูก ฝั่งสีแดงทิ่มไล่โคน โคนสีขาวทะลุช่องไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวจึงขยายม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงกินนอกเข้าใน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย ทำให้ฝั่งสีแดงกินรุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดง ขยับโคนไล่ม้า ม้าขาวโหลดมาตีรุก ขุนสีแดงขยับหลบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวถอยม้าไปกินโคน ฝั่งสีแดงเอาม้ากินม้า สีขาวใช้ม้ากินรุก สีแดงใช้เบี้ยกินม้า สีขาวจึงกินหงาย ฝั่งสีแดงเดินม้าออกไป สีขาวจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงครับเอาม้าเข้าโจมตี สีขาวเอาเรือมาฝากเบี้ย ฝั่งสีแดงครับเอาเรือไปกันรุก สีขาวจึงเอาเรือมาจับโคน ฝั่งสีแดงครับผมเดินม้าตีรุก ขุนขาวหลบครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกโคน สีขาวจึงเอาโคนตามเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยโคนหลบ สีขาวใช้โคนตีรุก ขุนสีแดงถอยหลบ สีขาวตีรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงเอาเรือบัง สีขาวครับผมจึงหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงครับเลือกที่จะถอยโคน สีขาวจึงกินเรือสีแดง ฝั่งสีแดงครับใช้เรือกินกลับเข้ามา สีขาวเดินเรือเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวครับผมกินเรือสีแดงฟรีๆครับ ฝั่งสีแดงเดินม้ามาให้กินอีกที แต่สีขาวครับผม ลุกจน สีขาวครับเปิดฉากกินเบี้ย สีแดงกินสกัดไว้ สีขาวกินเบี้ยอีกครั้ง ฝั่งสีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัวเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปผูก สีขาวครับกินเปิดทาง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกินเข้าไป สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวขยับขุนอีกครั้ง ฝั่งสีแดงเดินขุนเชื่อมเรือ สีขาวจึงทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวทำโคนคู่ ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นไปรับ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเรือกดขุน สีแดงครับขยับหลบตากด สีแดงครับกินเบี้ย สีขาวกินตอบกลับ สีแดงขยับม้าไปจับเบี้ย สีขาวจึงเดินเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขยับเรือไปเสริมหลังม้า สีขาวถอยโคนลงไปผูก ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวกินครับ สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวเดินโคนหลบ ฝั่งสีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวเอาโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงจึงเอาเม็ดตีรุก ขุนขาวขยับหลบ สีแดงเอาเม็ดกินม้า สีขาวถอยม้ากลับไปกิน ฝั่งสีแดงเดินม้าขึ้นไปอีกตัวจับโคนสองตัว สีขาวจึงใช้เรือขึ้นมาผูก ฝั่งสีแดงใช้เรือจับม้า สีขาวจึงใช้โคนกินม้าครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวถามต่อโคน ฝั่งสีแดงกินแลก สีขาวกินนะครับ สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเรือ สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงกดไว้หลังม้า สีขาวมีช่องทางหลุดออกมา ฝั่งสีแดงขยับม้าอีกครั้ง สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงกินครับ สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงตีรุก ขุนขาวขยับชิดเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคนตามลงมา สีขาวตีรุก สีแดงชิดเรือ สีขาวยืดออก ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงไล่เรือ สีขาวเอาเรือหลบมา ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงบีบด้วยเม็ด ฝั่งสีแดงครับ โยนม้ามาขวาง สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงเดินม้ามาฝากไว้กับเบี้ย สีขาวเอาเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงตีลุก สีแดงหลบ และสีขาวปิดเกม ลุกจน